ฝนตกพี่น้อง พัดทั้งกะมาแต่นาหว้าพี่น้อง มาบ้านเมีย มาน้องเมก มาฮอดกับฝนก็ลง สะออนว่าหญ้าพี่น้อง โพดอะไรหญ้าเท่าเดือนเถียง <coughs> นาแม่เฒ่านี่ งัวนี่ห้วย งัวสามโตนี่ซ้ำสิกิน แบบบ่ต้องไปหาเลี้ยงไกลนะ ปล่อยไว้ในเดือนเถียงนี่ก็ขี้แตก งัวมีแต่งัวตัวเฒ่า
เด้ ตัวนี้มันมา
<coughs> มีน้อยตัวหนึ่ง นี่เนาะ เออ นี่นะ เบิ่งทรงนี่ถือพาแล้วนี่ ตัวนี้นะ แม่นบ่เฮ้ย
ตัวนี้นะมา ใกล้สิออกแล้ว
ฝนรินพี่น้อง ฝนตกรินใส่ห่อข้าว อ๋อ ทางพุ้นน่ะ ทางป่านะอ้วน เออ นั่น ขาวกวกๆ ฟ้าหลังฝน อันนี้เฮาอยู่นาได้ เฮาบ่ได้อยู่บ้าน บ่าวชัยอยู่นอนอยู่นา บรรยากาศแบบบ้านๆ เลย แบบนาเลยนะ บ่แม่นบ้าน ต้นกล้วยก็มีแต่ต้น มันบ่มีอันนั้นซ้ำ บ่มีหมาก บ่ทันเป็น ปลี ตำแซ่บๆ อยู่กับเมียสองคน ถ้ายามกลางเว็นก็เขาแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าแล้วเขานอน แล้วพ่อเฒ่าเขาไปบ้านแล้ว เฮายังบ่ได้เลาะท่งไฮ่ท่งนาเลยเด้ แต่มานี่เฮายังบ่ได้เลาะท่งไฮ่ท่งนาครับ มาฮอดบ้านนี่ก็อยู่มื้อหนึ่ง นอนคืนหนึ่ง แล้วก็ลงนาหว้า สองมื้อสามมื้อ สองคืนบ่ กำลังขึ้นมา เลาะก่อนพี่น้อง ไปเลาะเบิ่ง โอ้ ไปเลาะเบิ่งไอ้ข้าวก่อนพี่น้อง แต่เฮามาเฮาบ่ทันได้เลาะเบิ่งข้าว เมื่อกี้หาตก บาดนี้เซาแหละ เฮาก็สลาดหน่อยนึง เฮาก็เนาะ เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วเฮาก็มา ดำนาแล้ว เฮาก็ขึ้นมา บัดหมอสิเกี่ยวข้าวนี่ เฮาก็ไป เฮาก็ออกเลยได้เนาะ ออกทางนั้นได้อยู่ ประตูทางนั้น พื้นที่นี่ก็กว้างเติบ หญ้า
บ่ได้เด้ คันมันขาด
ทางใด
นี่เด้ คันขาดนี่เด้
เออ ข้าวก็ออกแล้วเด้เนาะ เริ่มออกแล้วพี่น้อง บ่เฮิงอีกเดือนหนึ่งก็คือสิได้เกี่ยว
เดือนหนึ่งเดือนปลาย
มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้เกี่ยวข้าวหรือบ่ เฮาสิได้อยู่เกี่ยวข้าวหรือบ่
เดี๋ยวบอกนะ
เฮามักสร้างแบบความแปลกๆ อยู่แล้วนะ เฮามันมักสิมีปาฏิหาริย์ เหตุการณ์แบบบ่คาดคิดนะ จะว่าแล้ว คันตอนนี้บ่งับไว้บ่ได้จังบ่ต้องงับบ่
บ่งับ บ่มี บ่มีเนาะ
นั่น ออกแล้วพี่น้อง อีหยังอันนี้เพิ่นหว่านบ่ หรือตะกร้า
หว่าน
หว่านเอาบ่
ไว้มันก็หว่านนะ อันนั้นน่ะตะกร้าบ่
เขาแม่ดำสองคน แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าสองคน
มันดำบ่ไหว เพิ่นก็หว่านนำ ดำนำ
บ่ไหวก็เฮ็ดส่ำไหวเนาะ เอาเท่าที่ไหว โอ้ หญ้าพี่น้อง บ่มีผู้ใดซื้อบ่ เฮาสิตัดขาย ช่วงนี้เฮาบ่แม่นช็อตในตอนนี้ เฮาทั้งช็อตทั้งไหม้
บ่มีงัวกินหญ้า
บ่มีงัวกินหญ้า งัวก็ขายจนเบิด แล้วก็บ่มีหยังสักอย่าง
บ่ อันนี้เพิ่นดำก่อนแล้วมันแห้งแดด กระแดงแดด
นี่เด้พี่น้อง มันก็
ดำก่อนแล้วมันกระแดง
มานเลยเด้ส่ำนี้
อันนี้เพิ่นดำซ้ำนำหลัง
นี่เด้พี่น้อง ออกแล้วครับ ข้าวออกแล้ว ออกก็จะบ้านนั่นอีก เขาแม่จะบ้านนะท่านออกเลย
โอ้ ตัวนี้
ซ้ำกัน ก็ดำได้หลายเติบอยู่ ดำสองคนก็
สงสัยหว่านเอาม่วนน่ะนะ
มันก็มีหม่องนาหม่องบ่นาแล้วเนาะ ก็
แถวบ้านไอ้น่ะสงสัยหว่านเอา
ตามงบเขาก็ได้
อันนี้ดำบ่เบิดนี่ แถวนี้ดำบ่เบิดนี่
ใส่
เห็นเด้ แถวไฮ่ตัวมันแข็งดำ แถวนี้เราเพิ่นสิดำเอา
ลงไปฮอดพุ้น
ดำที่อะมันบ่ไปบ่มา
ดำสองคนก็ยังดำถี่อยู่
เออ มันดำถี่อะ บ่ไปบ่มาติจ้ะ
ปีแล้ว ปีพวกเฮาดำนะ ตอนบ่าวไซมาอยู่ปีแรกนะก็ดำนะ ก็ไฮ่นี้เฮาก็ได้ดำอยู่นี่
ดำ
แถวนี้เฮาดำจนเบิดพี่น้อง
ดำแต่ทางในนี่นะ
ในนี่เฮาบ่ได้ดำแต่อยู่พุ้น
แถวนั้นแถวใต้
ไฮ่ใหญ่ผู้มันออกนะ เฮาก็ดำนะพี่น้อง
แถวใต้บ่ได้ดำ
ผู้เฮาบ่ได้ดำนะ ในหน้าตะกร้าทางข้างเท่านั้น แล้วเฮาก็ลง เฮาสิมาหว่านอันนะพี่น้อง เฮาสิมาลักปลาพ่อเฒ่า พู้นไปหว่านอยู่พู้น คันสิหว่านนะ ไปยืนทางพู้น อันนี้มันสิเกาะ
มันสิได้กินเยอะ
จักแล้วเนาะ ลุ้นน้องพี่น้อง ลักปลาพ่อเฒ่าเบิ่ง
สิบ่มีไม้บ่วะ แม่ละสิไม้บ่
<coughs> บ่มีดอก
ครั้งแรกในชีวิตเด้
อยากลองเบิ่งบ่ มาก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวก็ฮู้
ก็ว่าเท่าใด
แกงไป โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
ลงไปเอาอะ
ห้อยลงแล้วเจ้าเนาะ
บ่ ย่านปีง
บ่มีปีงดอก
บ่ได้
อ้าว เจ้าของหว่านเพิ่นสิบ่ให้หมู่ลงแนวใดบาดนี้
ลงไปเอาสิสับก่อน
พอละ หว่านเพิ่นให้หมู่ลงเนาะพี่น้อง โอ้ย
ย่านปีง
บ่มีดอกพี่น้องปีงนะ อยู่ในเสได็จอมัน มันมีแต่ไม้นี่แล้วเธอ ลองเบิ่ง
ได้จักโตอยู่บ่เด้
สูนอยู่ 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 โอ้ย มีแต่ปลาตองพี่น้อง มันคือหนักแต่ว่าลูกแหเรานี่ มันสิหว่านได้พอ 3 บาทบ่นี่
พุ้นไปกวนไม้ให้มันออกมา
เราเฮ็ดหยังไงนะ
ไปจัก
เราคือเฮ็ดสวนไว้แบบนั้นบ่
ไปกวนไม้ให้มันออกมา
เราเฮ็ดสวนไว้แบบนั้น มันมีแนวไหน ติดไม้มาจากเพิ่น ย่านบ่เหลืออยู่
ได้จักโตที่ได้กินอยู่บ่
ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง แม่นเราใส่อิหยังบ่ในหั่น
บ่นะ ไม้บ่
ไม้หยังเนาะ
ไม้แล้วมันเป็นตอไม้ มันเป็นตอไม้แล้วโผล่ไว้
ว่าละปล่อยปลาอยู่ ก็บ่เห็นมีนะเธอ
บ่แม่นมันอยู่ในเหง้าไม้นะบ่ เขาไปกวนมันแล้วก็หว่านออกบัดนี้
มันมีแต่อิหยังก็
ใบตอง
มีแต่ปลาตอง ชนิดปลาตองที่แบบกินบ่ได้ คันปลาตองแบบ อ่ะ อยู่กลางก็ฟัง
งมแน่ คันบ่งมมันสิได้บ่
นี่แหละ บาดนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ข้อยย่านแต่มันติดไม้นั่นแหละ
ปลาบ่
ฮะ บ่ บ่ ปีเฮาอยู่น่ะหมากหอยหลายเด้เนาะ
น้องเทิงนั่นเด้ก็มี
เจ้างมมีแต่หอยใหญ่ๆ โอ้หมากกระถินนะเธอ เต็มที่อยู่
บรรยากาศหลังฝนตก
มันสิตกอีกแล้วบ่จักว่า ฝน
ตกก็พู้นแหล้วช่วงแลงพู้นแหละ
บ่เห็นป่าซูนเลย
บ่มีปลาซะบ่จ๊ะ
มันเราคิดตัวบ่
<laughs> บ่แม่นเราออกมันออกเบิดแล้วบ่จักจ้ะ
พี่น้อง มันลุ้นนำกันพี่น้อง พ่อเฒ่าว่าปล่อยอยู่พ่อเฒ่า
ซูนน่ะ
ปล่อยให้เนาะบ่ได้เลี้ยง
<laughs>
เดี๋ยวพอปล่อยปลาให้เนาะ
ปล่อยปลาบ่ได้เลี้ยงปลา
น่ะ
บ่มี อันนั้นเขาไปซูนในโพะไม้แล้วก็จังหว่านออกมา ย่านมันอยู่ในหั้น
ต้องไปตำไม้ก่อนบ่
เออ เขาไปซูนเหง้าไม้แล้วพี่น้อง
เปิดแล้วบ่ เปิดแล้วก็ยัดมาทางนี้ เอาตามริมก่อน เปิดมันมีตัวใหญ่
ซูนไปตามข้างป่าปอดมันนี่ป่าหญ้า
นี่ตัวมังกร เปิดมันมีตัวใหญ่ บ่แน่เด้ มันเกิดมัน
พุก
มีกบมา
โอ้ มันบ่แม่นมันออกไปเบิดแล้วบ่จัก คันขาดเด้นี่
คันขาดบ่
มันหัวมั้ง
ย่างแฮงบ่ได้เลย
ระวังไหม้เด้อ ข้าวก็ใส่ปุ๋ยได้ออกนำแล้วข้าวก็ได้ ได้ยัง
ถึกอยู่
ถืกบ่
มันก็ โอ้ ทุน เออ
ได้อยู่บ่ ฮะ
โอ้ อยู่ซ้ำ
อ้าว
บ่ได้เอาแฮงปูมา
เอามามันขาดของเรา
แฮงอย่าง ซอยม้อย
บ่ได้หยังซ้ำ เน่ย่างเหยียบตามขอบปานนั้นเด้
บ่แม่นมันรอกินข้าวสากบ่จักว่า
<laughs> รอกินข้าวสาก
เออ
ปลายังกินข้าวสาก
เนาะพี่น้อง
<laughs> มีแต่เสือพูขึ้นมา
มีแต่เสือบ่ เข้าไปใหญ่ก็
สิได้กินอยู่บ่
ขี้เหล็กก็มีบ่
ขี้เหล็กก็มีแต่ดอก
แม่ว่าน้ำตื้นๆแบบนี้ก็บ่ได้แห้งง่ายๆเด้พี่น้อง เดือนหนึ่งเดือนสองก็ยังนั่งใช่เลยเนาะ
เดือน 4 พู้นแหล้วเริ่มแห้งอยู่ดอกอันนั้น
จนสิฮอดสงกรานต์บ่ได้พี่น้อง เห็นบ่แบบนี้
บ่ได้เอาแยงมาสอน เอาอันแมงดา
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนเด้อ
มื้ออื่นยังลงมาสอนนะ แมงดาในบ้านน้องเทิงนะ แมงดามันหลาย
น้องในเถียงนะบ่ ไปเบิ่งคักแล้ว
บ่ได้
ย่านบ่มีอิหยังดอกพี่น้องนะ
บ่ได้กินดอกขนาดนั้น ย่างดูตามขอบมันนี่ เทื่อมันอยู่ในเฮาป่าหญ้า
บ่มีฮอดปลา
บ่แม่นมันออกไปเบิดแล้วบ่จัก
เออ หลุดสติ เอาสองโตนี่ดอกพี่น้อง
บ่หลายดอก
เออ สองคน
โต คนละโต
คนละโต ไม่ครบ
แต่ตอนเจ้าไปกวนไม้น่ะ เห็นมันนั่นเต้นออกอยู่ได้ล่ะ
มันเต้นออกบ่ มันออกทางหลังข่อยนะ มันเข้าไปในอีกแล้ว เห็นมองเก่าอีกแล้ว
ไปยืนในบ่อเงินโผล่ใหม่แล้วก็บาน
มันเข้าไปที่ มันเข้าไป
นั่นเด้นะ เต้นอยู่นะ มันหลอกเจ้าแล้ว เอานะ แก้ไม้ไปนำ
ที่ทางไม้แล้ว ปลดก่อน มันบ่เข้าบ่
เนาะ มันโตน้อย มันบ่เข้าแห <laughs> มันหลอดแหวะ
เออ ใส่อยู่ บ่ใหญ่บ่ บ่ปีนะคือใหญ่ ดำนาบ่ทันแล้วก็ยัง
ยังโตใหญ่อยู่เนาะ
ปีนั้นเนาะ ปีนั้นยอมรับได้ เฮาดำนาบ่ทันได้แล้ว กินจังแม่นจักเทื่อ ปีเฮาอยู่
หว่านเข้าไปดูในแจนะ เทื่อมันอยู่ในหั้น
บ่อยากให้กินเนาะ
มันหลอดแหวจักโตน้อยโพด
เบิ่ง
โตบ่ทันใหญ่มาจ้ะ เนื้อว่าน้ำมันหลายบ่
บ่นะ
เอาคือบ่ลองหว่านเข้ามาในแจ เทื่อมันอยู่ในแจ
มีอยู่อยู่ดอก แต่ว่ามันมีแต่ไม้
ไม้ก็หว่านเข้ามาแล้วก็งมออกเอา
บ่อยากหว่าน ปลาคอใหญ่อยู่
กบก็บ่มี บ่เห็นเนาะ
ฮะ
กบก็บ่มี บ่เห็น
อ่ะ ปีนั้นยังได้กบอยู่ ได้กบ ปัญหาคือตอนนี้คือสิบ่มีปลาแล้วล่ะ นั่น <laughs> เราปล่อยปลายังไง
ปลาจีน ปลานั่นแหละ ปลาตะเพียน ลาวหาว่าลาวตึกขึ้นมา ลาวได้อยู่ลาวอะ มันก็โตใหญ่อยู่ลาวอะ เฮามาตึกมันคือบ่ได้
แหเฮามันลงมาทางน้ำบ่ ปลามันไปไว
บ่ลองงมก่อนเลย